ที่ได้มาอยู่ท่ามกลางพี่น้องประชาชนที่รักในประชาธิปไตยที่ยังยืนหยัดในความเป็นพลเมืองของเขาแค่นี้ก็เป็นสิ่งที่หาจากที่อื่นไม่ได้นะครับแล้วก็อยากจะให้ ความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนความที่ไม่มีความเท่าเทียมในประเทศนี้หายไปในเร็ววันนะครับก็ขอภาวนาตนในวันเกิดของตัวเองว่าจะตั้งใจทำงานให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในทำเนียบหรือนอกทำเนียบไม่ว่าจะอยู่ในสภาหรือนอกสภาก็ยังจะเป็นคนของพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับ
เส้นทางการเมืองหลังจากนี้คิดว่าจะจะลำบากขึ้นไหมดูเหมือนว่า มีการจับมือกันของพรรคการเมือง
ครับเส้นเส้นถามว่าเส้นทางการเมืองต่อไปจะเป็นยังไงก็อยู่เคียงข้างประชาชนนะครับไม่ว่าเขา ขอบคุณ พวกท่านเลือกผมมาเพื่อให้ผมทำงานให้กับท่านไม่ได้เลือกให้ผมมากังวลหรือรู้สึกกับสิ้นหวังใน ความท้าทายที่จะถาโถมโอเคยังครับโอเคนะกล้องถ่ายได้แล้วนะโอเคมา
พี่ตุ๊กติ๊กถอยนะพี่
อ่าพี่น้องขอย้ำอีกทีนะ ขอย้ำอีกทีต้องขอขอบคุณทุกคนที่มากันในวันนี้นะครับแต่ว่าเลือกตั้งซ่อมฉลองไม่ได้จัดงานไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็น
สามแล้วนะ สามแล้วนะเอาเลยนะพี่เอาเลยเอาเลย พี่พี่ทีมผมทำภาพแล้วนะพี่ทีม เอาเลยไหม
เอาเลยนะก็ ไปไปตะโกนหน่อยเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับได้ยินไหมข้างหลัง ขอเสียงข้างหลังเลยแล้ว โอเคแสดงว่าไม่ต้องใช้โทรโข่งนะ โอเคเดี๋ยวยังไงให้พี่น้อง
ต้องก็แพงเบนจะไปไหนพี่เบน พี่ทิม สุขสันต์วันเกิดครับ เจอกันระยอง เจอกันที่ระยอง คอรมอใหม่นี่เป็นของขวัญวันเกิดพี่ทิมได้ปะ อะไรนะ อ๋อ โอเค พี่ทิมพี่เอพี่เอถามอีกแล้วว่าโสดไหมอ่ะ ขอคิดดูก่อนเนาะ ไม่ตรงกับเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนบอกว่าโสด ฟังไม่รู้เรื่อง
บ๊ายบาย
เจอกันที่ระยองครับพี่ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
Happy birthday นะครับ